ได้เลิกเลยย่ำใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้อง ปุ๋ยกลุ่ม ปุ๋ยกลุ่มมันสำปะหลัง ว่านรับมา ใส่แล้วมันนี่ ใส่แล้วใส่แล้วเด้อปุ๋ย หวานแล้ว หวานนี่ มัน เดือนหก กำลังสีงามกำลังขึ้น เอา ยูเรียบานเลย ไหลมาหวานก็มาหวานได้หมดนี่ เอาให้มันงามกว่าเก่า มันกำลังงาม ปุ่นหญ้า งามทั้งหญ้าพร้อม ปุ๋ยกลุ่มเกษตรไร่มัน ไร่มันสำปะหลัง เป็นหัวบ่ เอาหญ้าออกจะหน่อยก่อน หญ้าคือว่างามแต่ว่าหญ้าอะไร ย่อมหญ้าหญ้านี่ คือโคกใบเถอะบุ หญ้ากันเลย เอาภาพพี่น้องมาเบิ่งใส่ปุ๋ยมัน หวานสะ มันก็มีแต่เป็น ใบงิกใบงอ เขาเบิดเอาหลดใบด่าง ขนาดย้อนหมวกยังเปลี่ยน คักบ่คัก คันพ่วงเพชรไข่อยู่หรอก เป็นกับไข่อยู่ ผืนขึ้นสีบอยู่ อันนี้เกษตร เกษตรไร่นี่ ถ้ามันใบด่างอยู่ก็เป็นหัวดกหัวใหญ่คือเก่าพี่น้อง แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งมันจะน้อยลง หัวดกหัวใหญ่อยู่ เปอร์เซ็นต์แป้ง บ่หลาย แต่ว่าก็เป็นหัวคือเก่า คลิปนี้เบิ่งซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง ซับหญ้าออกจักหน่อยก่อน บานปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว ล็อกนี่ ล็อกบ่ใหญ่หรอกล็อกนี่ อีกล็อกหนึ่ง ล็อกยาวๆ ฟังผลอีกล็อกหนึ่ง สีวานเบิดหนึ่งมันนี่